สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สวัสดียามสายๆค่ะพี่น้องค่ะ ท้องฟ้าแจ่มใสแดดร้อนมากวันนี้ วันนี้เป็นวันที่สิบห้ามีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะพี่น้องค่ะ มื้ออื่นนะคะมื้ออื่น เมื่อวานยุ่งมากเลยบ่ได้ลงคลิปให้เพื่อนๆเลยขอโทษขออภัยด้วยค่ะ มื้อนี้สิเอาสูตรมาแจกนำค่ะพี่น้องค่ะ ทำย้อนหลังให้เบิ่งสามงวดเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเฮามาเบิ่งกันเลยค่ะ อันนี้งวดที่ออกแปดศูนย์เจ็ด เจ็ดเจ็ดเก้าเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เอาหลักสิบหลักร้อยหลักพันบวกกัน บวกกันในเบิดแล้วก็มาบวก ได้เท่าใดก็มาตั้ง แล้วก็บวกแปดคงที่ไปอีกก็สิได้เป็นหนึ่งเก้า หลักหน่วยเอาแปดหลักแปดหลักแสน แล้วก็หลักหน่วยเลขท้ายสองตัว บวกได้เท่าใดก็บวกสี่คงที่ ก็สิได้ห้า แล้วก็บวกเพิ่มไปอีกสองแต้ม งวดนี้สิได้ห้ากับเจ็ดหนึ่งกับเก้าเข้ามาจับคู่กัน หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดเก้าห้าเก้าเจ็ดเข้าหนึ่งห้าเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ถ้ายายวันเว้าบ่เข้าใจก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะพี่น้องเด้อเพื่อนเพื่อนก็แคปหน้าจอไว้แล้วก็เอาไปเฮ็ดทำตามเด้อค่ะพี่น้องค่ะ อันที่ขีดขีดไว้นั่นคือบวกกันหนึ่งครั้งเอาบวกนี่เลขสามตัวนี้บวกกัน ได้ผลลัพธ์เท่าใด เอาเลขท้ายหนึ่งตัวมาตั้งแล้วก็บวกเพิ่มไปอีกแปดแต้มก็สิได้เฮาก็สิได้เลขสองหลักเนาะค่ะพี่น้องค่ะหนึ่งและเก้าวันนี้เขาหนึ่งหาเขาตกกลับเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เขาหนึ่งห้าห้าหนึ่งงวดต่อไปค่ะพี่น้องค่ะก็สิได้ซ้ำเคสคือกันค่ะ เขาหาศูนย์ตรงๆค่ะพี่น้องค่ะงวดนี้เขาหาศูนย์ตรงๆอันนี้เป็นแนวทางสองตัวล่างเด้อค่ะพี่น้องค่ะ งวดนี้เขาสองตัวตรงๆงวดต่อมาอีกค่ะพี่น้องค่ะงวดที่ผ่านมา งวดวันที่หนึ่งมีนานะเขาหาสี่ตรงๆค่ะพี่น้องค่ะเข้าที่ห้าสี่ตรงๆเข้าไปที่ห้าสี่ตรงๆงวดล่าสุดของเฮาเด้อค่ะพี่น้องค่ะงวดล่าสุดงวดสิบหกเดือนสิบหกเดือนสามปีหกแปดเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ได้มาสี่หางสี่โตคือเก่าค่ะ ห้าหกห้าแปดสามหกแล้วก็สามแปด เลขสี่หางสี่ตัวสิเข้าตกกลับหรือบ่ เข้าตกกลับเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่าเขาแบบตรงๆมาสองงวดแล้ว งวดแรกนะเขา เขาตกกลับ สองงวด ต่อมานี่เขาตรงๆค่ะพี่น้องค่ะ งวดนี้เสียเขาตรงบ่หรือสิเขากลับ ยายวันก็ถือกล้องบ่ตรง ต้องขอโทษขออภัยด้วยค่ะ งวดที่แล้วนี่เขา เขาไปติดสี่ห้าสี่สี่ห้า งวดนี้สิเขาห้าหกห้าแปดสามหกสามแปดบอกค่ะพี่น้องค่ะ ห้าหกหกห้าก็ไปตรงกันกับไอ้เลขผู้ใหญ่ใจดีนะคะพี่น้องค่ะห้าหก เลขผู้ใหญ่ใจดีส่วนมากนี่ก็มาล่างเด้อค่ะพี่น้องค่ะ งวดที่แล้วเพิ่นก็ให้ห้าสี่ตรงๆงวดนี้ก็ สี่หาง เลขสูตรคำนวณของเฮานี่ก็สี่หางเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ผู้ใดบ่มักบ่ชอบเลื่อนผ่านเด้อจ้ะผู้ใดมักผู้ใดชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเพื่อนๆจ้า ขอให้พี่น้องโชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะคะ